เมื่อก้าวขึ้นสู่บันไดแห่งสมาธิให้เข้าใจว่ามีบันไดอีกขั้นหนึ่งคือปัญญา ที่จะต้องก้าวต่อ เมื่อก้าวไปถึงบันไดแห่งปัญญา มันจะถึงขั้นวิมุตตินะ คือจิตที่หลุดพ้นเป็นอิสระ ก้าวไปถึงความว่าง ขึ้นบันไดไปถึงความว่าง แต่อันนี้ซุมื้อนี้บางเที่ยเฮาไปจมอยู่ในสมาธิ ไปบ่ฮู้ว่ามันมีขั้นที่สูงกว่านั้น พยายามเอาแต่สมาธิ นักภาวนา ไปเห็นนั่นเห็นนี่ก็หลงไหลเพลินอยู่ในขั้นของสมาธินะ เห็นบ่ มันเลยไม่ก้าวหน้าไปสู่ปัญญาและวิมุตติสักที แต่บางพวกก็ไปก้าวเอาแต่ปัญญา ปัญญาที่ไม่มีสมาธิ ต่อให้เข้าใจขนาดไหนก็ละกิเลสไม่ได้ ฉะนั้นต้องรู้จักขั้นของการภาวนา คือให้ได้ทั้งสมาธิและปัญญา จึงจะถึงวิมุตติ คือความหลุดพ้น จิตตั้งมั่น แล้วก็เรียนรู้โลกนะ ให้มีกำลังในการเรียนรู้ คันย่อมาเป็นภาษา ให้มีกำลังในการเรียนรู้ วันนี้ก็สิบ่ช้าบ่เร็ว เพราะว่าฮู้จักแล้วนะ หลายๆ หม่องเนิ่นช้า เพราะว่าไปเอาแต่สภาวะของสมาธิ พวกปัญญาหลายก็พากันคิดเอาตลอดวันตลอดคืน โดยบ่อาศัยสมาธิ ก็เลยพลาดทั้งสองส่วนนะ อันนี้มาร่วมกันให้ได้ มาร่วมกันให้ได้ สมาธิปัญญา ให้มันถึงความตายก่อนตาย พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตายไปแล้วนะ พระอรหันต์ก็ตายไปหลายองค์แล้ว หมู่เฮายังได้ยินได้ฟังธรรมอยู่นี่ ถือว่าเป็นเรื่องประเสริฐแล้วนะ เฮายังถือว่าเป็นเชื้อของพระพุทธเจ้า เป็นลูกหลานพระพุทธเจ้า นะ ให้สืบตระกูลพระพุทธเจ้าต่อไปให้ได้นะ เพิ่นว่าอย่าเป็นคนสุดท้ายในศาสนานี้ สืบสกุล คันโลกเขาคือเขาสืบพันธุ์กันเพื่อสืบสกุล เฮาก็คือการเข้าใจธรรมเพื่อสิสืบธรรมต่อไปนะ สืบธรรมต่อไป สืบธรรมต่อไปให้โลกได้ยังได้ยินได้ฟัง บ่ว่าการใดสมัยใดนะ ตราบใดที่ยังมีการกล่าวถึงธรรม ปฏิบัติธรรม เข้าถึงธรรม โลกก็ร่มเย็นได้อยู่นะ